โอเค
ทีนี้มันจะมีความเข้าใจผิดอยู่หลาย ๆ เรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับองค์อินทรนาคราช
อ่า อธิบายได้ไหม
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ
อ่า
แต่ว่าเป็นความเชื่อนะครับ
อืม
ที่อื่นอาจจะเชื่ออย่างหนึ่ง แต่ว่าที่นี่เนี่ย
อืม
ของคัมภีร์บาดาลคือเชื่อแบบนี้ว่า
อ่า
ประเด็นที่หนึ่งที่เขาพูดกันคือองค์อินทรนาคราชเนี่ยเขาจะมักไปผูกโยงกับ story เรื่องพระแม่โสมา
อืมอืม
ว่าเก้าเศียรที่ปกพระแม่โสมาเนี่ย
อืม
ก็คือหนึ่งในเศียรนั้นก็มีองค์อินทรนาคราชเขาจะว่าอย่างนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปผูกโยงเรื่องราวมากมายของพระแม่โสมา
ใช่ใช่เพราะมันมีตำราเขียนจริงนะในเฟซอ่ะ
ใช่ ถ้าเข้าใจว่าองค์อินที่นี่ไปเป็นไปเป็นเศียรของพระแม่โสมาอันไม่ใช่
อืม
คือมันไม่บังควรอย่างยิ่งเลยที่จะไปปกเศียรใครทั้งสิ้นเลย
อ่า
ยกเว้นว่าคนละองค์
อ่า
อาจจะชื่อเหมือนกัน อันนี้ต้องเข้าใจแบบนี้
อ่า อืมอืม
เพราะนั้นประเด็นแรกคือไม่เกี่ยวข้องกับพระแม่โสมา อันนี้คือล้างมลทินให้พระแม่โสมาด้วยนะครับ
อ่า อืมอืมอืม
ไม่ใช่เราจะผูกโยงไปไปมั่ว อันนี้คือประเด็นประเด็นหนึ่ง
อืม อืม
อีกประเด็นหนึ่งหลายท่านจะเคยได้ยินว่าองค์อินทรนาคราชเป็นองค์เดียวกันกับองค์วาสุกรี
อ่า
เคยได้ยินไหม
เออ
เคยไหมเคยไหมอ่ะพี่แหม่มอาจจะเคยไม่เคยได้ยิน
เออ ไม่เคย
แต่มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าพญาวาสุกรีเป็นโอปปาติกาเดียวกันกับองค์อินทรนาคราช
อ่า
ซึ่งผมต้องขอชี้แจงอย่างนี้เลยนะครับว่าคนละองค์กันเลย คนละเรื่อง
อ่า อ่า
ถ้าพูดถึงพญาวาสุกีต้องพูดถึงการกวนเกษียรสมุทรกวนน้ำอมฤต
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ แล้วบางตำราเขาก็จะบอกว่าองค์วาสุกีเป็นพญานาคคู่บารมีของพระศิวะ
อืม
แต่บางตำราส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อว่าพระพญาภุชงค์พญาอเนกชาติภุชงค์เป็นพญานาคราชคู่บารมีพระศิวะ
อืม
คือถ้าจะถ้าจะผสมผสานกันน่ะโอเค ถ้าจะพูดถึงว่าองค์วาสุกีกับองค์ภุชงค์เนี่ยเป็นเดียวกันไหมอันนี้มันยังพอรับได้
อืมอืม
แต่ถ้าจะบอกว่าพญาวาสุกรีเนี่ยมาเป็นองค์เดียวกันกับองค์อินทรนาคราชเนี่ยมันคนละ story กันไปเลย
อืม
เหมือนน้ำกับน้ำมันที่มันเข้ากันไม่ได้
อืม